สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อนะคะวันนี้แม่เหมียวจะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะดอกปาริชาติค่ะ วันนี้นะคะ แม่เหมียวนะคะใช้ริบบิ้นนะคะเบอร์2ค่ะ จำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่80เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้เป็นปากฉลามอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะเหลือนะคะไว้ประมาณสัก3เซนติเมตรค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็พับครึ่งค่ะ หลังจากนั้นวางลงไปเลยค่ะ เราจะเอานะคะเส้นที่ยาวนะคะ เส้นที่ยาวขวาอยู่ด้านบนนะคะเนี่ยค่ะ ด้านบนนะคะ เส้นที่1ค่ะจับมาเป็นฐานนะคะ หลังจากนั้นก็จับเส้นที่ยาวกว่านะคะ นี่นะคะ นำมาคล้องเส้นที่1ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเส้นที่3ค่ะ เอาเส้นที่ยาวกว่านะคะอยู่ด้านบนนะคะก็คือเส้นนี้นะ ด้านนี้นะคะยาวกว่า นี่ค่ะ เราได้2เส้นแล้วเอาเส้นที่3นะคะ มาคล้องเส้นที่2ค่ะลงไป ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมาเส้นที่4ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นที่ยาวกว่านะคะอยู่ด้านบน ค่ะ สอดเข้ามาจากทางซ้ายนะคะแล้วก็ดึงให้กว้างๆค่ะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ตัวนี้เป็นฐานเดียวกับส้มนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราได้ทั้งหมด4มุมนะคะเราก็นำเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนทางขวามือพาดเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะเนี่ยค่ะเส้นที่อยู่ด้านบนของข้างบนนะคะพาดเฉียงลงมาค่ะ พาดเฉียงลงมานะคะ ต่อมานะคะเส้นนี้ค่ะอยู่ด้านบนพาดเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสุดท้ายคือเส้นนี้นะคะ เราจะพาดเฉียงขึ้นไปอย่างนี้นะคะแต่ว่า เนี่ยค่ะสอดเข้าไปในเส้น นี้ก่อนนะคะเพื่อเป็นการล็อกค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่มเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ พาดขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เส้นที่2ก็เอาไปทับเส้นที่1ไว้ค่ะ ต่อมาเส้นที่3ค่ะเอาไปพาดทับเส้นที่2ไว้ค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่4ค่ะพาดทับเส้นที่3ไว้ค่ะ มี4เส้นนะคะ1 2 3 4ด้านล่างก็1 2 3 4เช่นกันนะคะเราจะได้8เส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้น วางเส้นที่1นะคะ วางเรามี4เส้นนะคะเราวางเส้นที่1ก็คือเส้นที่อยู่ด้านล่างลงไป หยิบเส้นด้านล่างนะคะขึ้นมาทดแทนค่ะ วางลงไปแล้วก็เหลือ3เราก็หยิบขึ้นมาทดแทนเป็น4เหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะ วางนะคะเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดลงไปค่ะ แล้วก็หยิบเส้นด้านล่างนะคะขึ้นมา ทดแทนค่ะ ต่อมานะคะ บ้านแม่เหมียวมีเสียงรถหน่อยนะคะ ต่อมานะคะวางนะคะเส้นที่อยู่นะคะ เส้นที่อยู่ด้านล่างสุดลงไป เราก็หยิบเส้นด้านล่างนะคะขึ้นมานะคะทดแทนค่ะ ต่อมานะคะก็วางเส้นล่างสุดลงไปค่ะ แล้วเราก็หยิบนะคะเส้นล่างสุดนะคะขึ้นมาทดแทนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ1 2 3 4ค่ะ เราจะวางนะคะเส้นล่างสุดลงไปเลยค่ะ ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ ต่อมาเหลือ3เส้นเราเอาเส้นด้านล่างสุดนะคะ สอดเข้าไปนะคะในเนี่ยค่ะ ในช่องที่1ต่อมาค่ะเส้นต่อมาค่ะเราจะสอดเข้าไปผ่านช่องที่1ผ่านช่องที่2เส้นต่อมาค่ะเส้นสุดท้ายผ่านช่อง1ผ่านช่อง2ทะลุออกช่องที่3ค่ะ เรียบร้อยค่ะเราดึงรวบขึ้นมานะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวนะคะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะเรานับ1 2 3เส้นที่3ค่ะ พาดเส้นที่เราเริ่มนะคะลงไปที่หน้าเส้นที่3ค่ะเนี่ยค่ะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3ค่ะ ปลายริบบิ้นอยู่ด้านล่างนะคะเราเอามือล็อกไว้นะคะที่ฐาน เส้นต่อมาก็เส้นนี้นะคะแม่เหมียวก็จะนับ1 2 3นะคะพาดลงหน้าช่องที่3ค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะเอามือล็อกไว้ฐานด้านล่างนะคะ ต่อมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะเราก็นับ1 2 3พาดลงหน้าช่องที่3หรือว่าพาด ไปหน้าช่องถัดไปเรื่อยๆนะคะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้นะคะเราก็นับ1 2 3พาดลงหน้าช่องที่3ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ก็ทำจนกว่าจะเหลือ3เส้นนะคะตอนนี้ก็เหลือ3เส้นแล้วค่ะ1 2 3นะคะ อ๋อยังเหลืออีกเส้นหนึ่ง <laughs> เหลืออีก4นะคะ แม่เหมียวก็นี่นะคะเราก็นับ1 2 3พาดลงหน้าช่องที่3นะคะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเหลือ3เส้นสุดท้าย เส้นนี้นะคะ ก็จะ เส้นนี้นะคะเนี่ยค่ะ มาสอดเส้นนี้นะคะเนี่ยค่ะเส้นนี้นะคะเราผ่านเส้นสุดท้ายมาสอดช่องที่1ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะผ่านเส้นสุดท้ายมาผ่านช่องที่1ผ่านช่องที่2เส้นต่อมานะคะ ผ่านเส้นสุดท้ายมาผ่านเส้นที่1ผ่านเส้นที่2ผ่านเส้นที่3ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ ขั้นตอนนี้แม่เหมียวใส่เหรียญเลยนะคะ เราก็ ดึงให้กระชับนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อมานะคะจะสอดเก็บตามลายเส้นนะคะแม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ สอด1 2 3ทะลุออกนะคะหน้าเส้นที่3ค่ะเนี่ยค่ะ ดึงออกไปค่ะ ต่อมานะคะ เส้นนี้ค่ะผ่าน1 2 3ทะลุออกหน้าเส้นที่3 1 2 3ทะลุออกหน้าเส้นที่3นะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้แม่เหมียวมาเราสอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ แม่เหมียวห่างหายจากการไปทำ ห่างหายจากการทำคลิปนานมากแล้วค่ะประมาณปีกว่าๆวันนี้ก็กลับมานะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยคอมเมนต์ช่วย ติดตามนะคะกดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปดีๆพยายามจะทำให้ทุกๆวันค่ะ นี่ค่ะเราก็สอดให้ครบนะคะทั้ง8เส้นค่ะ ดึงให้กระชับเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราพลิกกลับด้าน พอเราพลิกกลับด้านมาแล้วแม่เหมียวนะคะ นี่ค่ะมันเป็นสองสีนะคะจะเอาสีชมพูนะคะมายัดนะคะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ ก็เราจะสอดจากทางด้านหลังนะคะเมื่อกี้ที่เราดึงนะ นี่นะคะ เนี่ยสอดเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3สอดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะดึงนะคะ จะดึงให้เท่ากับ เส้นสีขาวที่เหลืออยู่นะคะ นี่ค่ะดึงให้เท่ากันเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วแม่เหมียวก็จะตัดไว้เหลือประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะใช้เทปใสนะคะมาแปะช่วยเพิ่มหรือว่ายึดให้มันอยู่นะคะ เราก็ทำให้ครบนะคะทั้ง8เส้น นี่ค่ะเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3สอดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ พอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ แม่เหมียวจะเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้เราจับชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ จับริบบิ้นนะคะ จับริบบิ้นหันกลับมาด้านล่าง ให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะแล้วก็จับเนี่ยค่ะปลายริบบิ้นลงมาด้านล่างให้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นนี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะเส้นนี้ เราสอด ตรงฐานเส้นที่สองนะคะ เนี่ยค่ะสอด เส้นที่เราทำเรามาสอดเส้นที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกข้างๆนะคะ ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นต่อมานะคะเราจะทำไล่ไปทางซ้าย เราจับขึ้นไปด้านบน วนปลายริบบิ้นกลับมาด้านล่าง นะคะ สอดเข้าไปนะคะเส้นที่เราสอดเส้นนี้เส้นแรกคือเส้นนี้ เส้นต่อไปก็ขยับเข้าไปด้านในเรื่อยๆนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะออกไล่กันไปอันนี้เส้นแรกที่เราทำเส้นที่สองค่ะ ดึงออกมาค่ะ แต่ว่าให้เพื่อนๆคอยดูว่า เส้นที่สองนะคะต้องไปครอบเส้นแรกไว้นะคะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะ เส้นต่อมาเส้นที่สามทำไล่ไปจากทางซ้ายจับขึ้นไปด้านบน จับปลายริบบิ้นวนกลับลงมาด้านล่าง สอดเข้าไปนะคะ ในเส้นถัดไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะออกข้างๆเราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมานะคะเส้นนี้ค่ะ เส้นที่สี่แล้วนะจับขึ้นไปด้านบน วนกลับลงมาด้านล่าง นะคะ เอาเส้นริบบิ้นนะคะวนรอบนะคะวนรอบฐานมา จับปลายริบบิ้นมาสอดเข้าไปด้านในเส้นถัดไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆดึงออกมา เส้นต่อมานะคะเส้นนี้ค่ะ จับขึ้นไปด้านบน วนเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะวนรอบฐานมานะคะ แล้วก็จับปลายมาสอดเส้นถัดไปเรื่อยๆนะคะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะจับขึ้นไปด้านบน วนเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง วนกลับลงมานะคะเรื่อยๆค่ะสอดเข้าไป เส้นต่อมาค่ะจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน วนเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะสอดเข้าไปในเส้นถัดไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ ต้องอยู่ในกรอบนะคะให้วนรอบกรอบเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นฐานเดียวกับกุหลาบนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราดึงเลยค่ะทีละเส้นนะคะ ดึงจากทางซ้ายไปเรื่อยๆนะคะ เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5เส้นที่6เส้นที่7เส้นที่8เส้นที่1 2 3 4 5 6 7 8เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวนะคะจะเริ่มทำกลีบดอกแบบนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้น พับริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ เอาใหม่นะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะไปทางขวามือ เสร็จแล้วจับตรงปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นนี้นะคะเส้นนี้เราเอามาสอดเส้นถัดมาค่ะ สอดตรงนี้นะคะเนี่ย ตรงนี้ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ทำเส้นต่อมาค่ะเส้นนี้นะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับริบบิ้นมาทางพับมาทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นพับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ อย่างนี้นะคะ เมื่อกี้เราสอดเส้นนี้ต่อไปก็เป็นเส้นถัดไปนะคะสอดเส้นถัดไปเรื่อยๆค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดเส้นถัดไปเรื่อยๆนะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดเส้นถัดไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบน จับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวามือ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง เราสอดเส้นถัดไปเรื่อยๆค่ะ เราทำให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดึงทีเดียวนะคะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทั้งหมด8เส้นนะคะ เราไล่ดึงไปเลยค่ะ เส้นแรก เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5เส้นที่6 7 8 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเป็นการสอดเก็บตามลายเส้นนะคะ เส้นริบบิ้นที่เราเหลืออยู่นะคะ มันยาวเกินไปนะคะ แม่เหมียวเอามาทาบแล้วเราจะต้องตัดทิ้งนะคะ ก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วสอดเข้าไปค่ะ เราสอดเส้นที่เราทำเราสอดเส้นถัดมาค่ะเนี่ยค่ะ สอดเข้าไปในเส้นถัดไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็เอามือกดฐานนิดนึง ตัดให้เหลือประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สอดทุกเส้นเลยนะคะ เส้นที่2เส้นที่3แม่เหมียวนะคะ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวด้วยนะคะ ไม่ได้ทำคลิปเหรียญโปรยทานเกือบน่าจะปีกว่าแล้ว จำแทบไม่ได้แล้ว <laughs> นี่ค่ะ ตัดให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ แล้วเราก็สอดทีเดียวก็ได้ค่ะ ถ้าตัดยาวไปนะคะ มันจะไปทำให้เกสรหรือว่ากลีบดอกข้างบนไม่สวยค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่เหมียวด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมีวิธีแนะนำเหรียญโปรยทานแบบใหม่ๆมาแนะนำค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ